สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ตามที่ผมเคยสัญญากับเพื่อนๆในกลุ่มไว้นะครับว่าผมจะมาเฉลยนะครับว่าสินค้าที่ผมขายครับที่ได้กำไรนะครับเออไม่ถึงไม่รู้ว่าจะถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะเออก็ก็จะมาเฉลยให้เพื่อนๆนะครับ คือ เอ่อมันเป็นสินค้าที่แบบเออ เป็นต้นทุนที่ถูกนะครับผมแล้วก็สามารถขายได้ราคาแพงนะครับผมก็เออจะเอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปต่อยอดเนาะนะครับผมแต่ว่านะครับแต่ว่าแต่ว่า ผมขออนุญาตอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือว่า นะ อย่าได้มีการตัดราคากันเลยเพื่อนๆถ้าเกิดเอาไปขายนะครับ ก็คือขายก็อย่าตัดราคากันเลยนะครับผมนะครับ ผมคือเอ่ออันนี้พูดจากใจนะ ก็คือพูดจากใจนะว่า คือการตัดราคาการลดราคามันไม่ใช่การเออเขาเรียกว่าแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง นะครับผมนะเออ คนที่สอนนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่า อันนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครใดๆนะ คือคนที่สอนทั่วๆไปคือบางทีคือโดยมากเขา เออชอบบอกว่าเวลาเราขายเหมือนคนอื่น ก็แบบให้ลดราคาลงประมาณนี้ ซึ่งผมในตัวส่วนตัวนะ ผมมีมีความคิดว่า มันมีอีกหลายหมื่นวิธีเลยนะครับ ที่จะทำให้สินค้าของเราขายได้ โดยที่เราไม่ต้องตัดราคาเขาถึงแม้ว่าเราจะขายเหมือนกับคนอื่นนะครับ ผมวันนั้นผมฟังอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง นะครับว่าเออเราขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับคนอื่น เขาขายเท่านี้อ่ะเราเราขายเหมือนกับเขาเราเราจะขายได้ไหมอ่ะร้านไก่กันโอ้โหยังมันจะขายได้ไหม ผมอยากจะพิมพ์ไปเลยเป็นพิมพ์ไป บอกว่ามันขายได้ครับ มันอยู่ที่ว่า คลิปนี้ผมพูดไว้ก่อนนะมันอาจจะเป็นการแบบแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เป็นการบ่นไปในตัวนะครับ นะครับอ่ะผมอยากจะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ว่ามันขายได้ มันอยู่ที่เอกลักษณ์ของร้าน มันอยู่ที่ วิธีการนำเสนอ มันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างนะครับผมผมก็เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า คนที่ สอนแล้วแบบคือแบบเออขายเหมือนเขาเราต้องมาลดราคาตัดราคาเขาเนี่ย เออถ้าถ้าไม่ได้ลดลดราคาหรือตัดราคาเนี่ยมันมันจะท้องผูกหรือท้องอืดท้องเฟ้อหรือไงครับ อันนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ นะครับผม อ่ามันมีอีกตั้งหลายวิธีนะครับผมอ่ะพูดมามากแล้วอ่าเราไปสิ่งตัวสินค้ากันเลยดีกว่านะครับผม นะ อันนี้ผมเพิ่งบล็อกบล็อกลูกค้าไปนะ เออ มา เรามาลุยกันเลยนะครับ เนี่ย สินค้าที่ผม นะครับขายได้นะครับก็คือนี่ผมก็เอ่อบอกเพื่อนๆหมดเลยนะครับว่าคือตัวไหนอะไรยังไงของแต่ อย่างเดียวเลยอย่าอย่าตัดราคากันนะครับผมเพราะว่า เมื่อตัดราคาแล้วเมื่อตัดราคาแล้ว ไม่ว่าจะเซนหนึ่งหรือเหรียญหนึ่งโดยมากแล้วคือพอขายได้แล้วปุ๊บขายได้เท่าไหร่ก็ราคาเท่านั้นตลอดเลยไม่มีการปรับราคาขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ย นะอ่าแล้วผมออกขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนี้ผมไม่ได้ตัดราคาใครนะครับผมเพราะว่าผม อ่าเป็นคนเอามาขายคนแรกเลยนะครับบนเว็บไซต์นะอ่านี่ต้องเรียนไว้ก่อนนะ อ่า นะครับผมก็คือสินค้าตัวนี้นะครับผมเนี่ย หญ้ารีแพรหมอสิงห์นะครับผมหญ้ารีแพรหมอสิงห์ นะ อ่า เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับผมว่าเออมันได้กำไรสักประมาณเท่าไหร่ นะ เออเครื่องคิดเลข อยู่ไหนวะ อ่าเมื่อเช้ายังหายอยู่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอยู่นี่ปึ๊บ นะครับผมเครื่องคิดเลขมาแล้วนะเครื่องเอ่อ สินค้าตัวนี้ลูกค้านะครับสั่งมาสามกระปุกนะครับสั่งมาสามกระปุกเนาะ แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักครู่นะครับ ปึ๊บ นะครับนี่ผมให้ดูจะๆเลยนะครับว่าผมได้กำไรเท่าไหร่กันแน่ เอาโอ้ยเออนี่นี่นี่ เฮ้ยมาเด็อืม สักครู่นะครับขออนุญาตหยิบเครื่องทุนแรงก่อน นี่แบบเอา สินค้ามาเปิดเผยกันเลยนะครับผมผมไม่ได้เพราะว่าอะไรครับผมไม่เคยคิดว่าเพื่อนๆนะครับเป็นคู่แข่ง นะขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะครับว่าเออเสียงมันมันมันปกติไหมเพราะว่าโดยมากปกติมันจะชอบลดลง นะ ผมไม่เคยคิดว่าเพื่อนๆเป็นคู่แข่งนะครับผมคือเพื่อนๆขายของก็ขายของเพื่อนๆไปผมก็ขายของของของเอ่อของผมไปนะครับคือต่างคนต่างมีเอกลักษณ์ในการขายของของแต่ละบุคคลอยู่แล้วนะครับผม มันอยู่ที่วิธีการนำเสนอนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้เลยนะสี่สิบสามเหรียญอ่ะเราลองมาคำนวณกันนะครับผมผมได้อ่าเศษผมไม่คิดนะ สี่สิบสามเหรียญเราลองมาคำนวณกันว่าผมได้กำไรเท่าไหร่ นะครับผมผมผมไปซื้อเนี่ยกระปุกละห้าสิบบาทแต่ผมขายเนี่ยห้าสิบเอ็ดเหรียญหรือว่าห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าได้สุทธิเนี่ยสี่สิบสามเหรียญกระปุกละห้าสิบบาทก็คือ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ และค่าขนส่งบวกค่าขนส่งสามร้อยเจ็ดสิบนะครับสมส่งไปแคนาดานะครับอ่ะ นี่ส่งไปแคนาดาลูกค้าชื่อ นะครับตัว S ตัวนี้นะนี่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม อ๋อผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับผมอ่าโอเคผมไม่ได้เปิดกล้องนะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเท่ากับ ปึ๊บ ห้าร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆจำไว้นะครับแต่สี่สิบสามเหรียญผมได้สุทธิสี่สิบสามเหรียญ คูณค่าเงินตอนนี้เท่าไหร่สามสิบห้านะครับผมเท่ากับ แปลว อ่ะสี่สิบสามสักครู่นะครับสี่สามคูณสามห้า เท่ากับ เฮ้ยทำไมไม่ได้เยอะจังวะ เอาใหม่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 สี่ สาม คูณ สามห้า เท่ากับ ลบด้วยห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะได้เท่ากับเท่านี้นะครับได้เท่ากับเท่านี้เนี่ย เพื่อนๆว่าพอไหม วันหนึ่งถ้าเกิดเรามีรายได้เท่านี้คือคือโอเคถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สิ้นเปลืองอะไรเนี่ยโอเคใช้ประหยัดประหยัดหน่อยพออยู่ได้ไหม อ่ะนะครับผมอ่าแต่ว่านะครับคือแต่ว่าคือเราไม่ได้มีสินค้าตัวนี้อย่างนี้อย่างเดียวนะครับผมเพื่อนๆก็หาสินค้าตัวอื่นๆที่มีลักษณะแบบนี้นะครับผมที่มีลักษณะแบบนี้มาขายอีก ทำไมต้องกระดกลิ้นวะเนี่ยเออโอเคนะครับคือวันนี้ตัวนี้อาจจะออกพรุ่งนี้ตัวอ่าพรุ่งนี้อ่าไม่ออกไม่เป็นไรในลักษณะนี้นะไม่ออกไม่เป็นไรอ่าอีกวันวันมะรืนอ่าตัวตัวอื่นออกนะครับแต่ว่าสินค้าที่ นะครับที่ได้กำไรห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง อะไรประมาณนี้ที่ได้กำไรต่ำๆนะโอเคให้มันออกทุกวันนะครับผมวันหนึ่งเนี่ย ไม่ควรเกินห้าถึงสิบชิ้นเพราะอะไรครับเพราะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแพ็ค นะครับนะ สินค้าอย่างเงี้ยมันสมควรที่จะแบบเออได้กำไรอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยสุทธิแล้วอ่ะ ได้กำไรสุทธิขนาดนี้แล้วอ่ะคือมันสมควรที่จะเอามาเป็นสินค้าที่แบบ มาดูแลครอบครัวเนาะนะครับผมมาดูแลครอบครัวมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็จะเอาไปส่วนหนึ่งไปเก็บไปอะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆไปลงทุนต่อไปต่อยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะคือคือหาสินค้ามันจะแบบนี้ลักษณะเนี้ยมาลงเยอะๆนะครับผมนะอ่ะ เนี่ยผมบอกว่าคืออ่าผมผมผมให้เพื่อนๆดูเลยนะให้เพื่อนๆดูเลยนะคือ ก็มีคนเอาสินค้าแบบเนี้ยของผมเนี่ยไปต่อยอดนะครับเขาก็ขายได้เขาขายแพงกว่าผมอีกนะ ทำไมเขาจะขายไม่ได้ครับ เนี่ยครับ นะ อันนี้ผมอาจจะแบบอาจจะกึ่งบ่นไปด้วยนะว่าคือเฮ้ยทำไมต้องมา มาตัดราคากันมาอะไรอย่างกัน ไม่ตัดราคาก็ขายได้ครับพี่น้องครับ สักครู่นะผมยังหาเจออ่ะเนี่ยสี่สิบเหรียญหนึ่งหนึ่งกระปุกสี่สิบเหรียญเขาขายได้กำไรมากกว่าผมอีกเมื่อกี้ผมขายสามกระปุกน่ะ อ่ะ ลองกดเข้าไปดู อ่ะ ขายได้แล้วไหมหนึ่งโซ นะครับ หนึ่งโซโอเค ยังมีอีกยังมีอีกผมผมไม่ใช่ว่าคือแบบเฮ้ย ไม่หาข้อมูลแล้วก็มาพูดซีสัวไม่ใช่ครับเนี่ย อ่ะ อ่ะเนี่ยทำไมเขาขายได้ครับ เนี่ยครับเนี่ย อ่ะกดเข้าไปดู โอเคอันนี้ขายยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับอืม อ่ะสองกระปุก อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ ลองไปดูหน้าที่สองผมว่าผมเจอนะครับผมอ่ะเนี่ย เนี่ยแปดโซแล้วอะ สี่สิบเอ็ดเหรียญด้วยหนึ่งกระปุกสี่สิบเอ็ดเหรียญด้วยอ่ะ นะ ดูซิเขาส่งแบบไหน นะครับเดี๋ยวผมดูให้ว่า free economy ด้วยนะครับผมผมส่งแบบ standard มันขึ้นอยู่กับว่า คุณทำรูปแบบไหนคุณนำเสนอสินค้าอย่างไงนะครับให้มันตรงใจโดนโดนโดนใจลูกค้าครับไม่จำเป็นต้องแบบ มาตัดราคากันมาอะไรกันนะครับผมนะผมค่อนข้างจะแบบคือคือซีเรียสมากเลยอะครับ คือในแอปส้มแอปฟ้าก็มาตัดราคากันแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาคิดอะไรกันอยู่นะเออเขาชอบคำมาทำงานเยอะๆแล้วได้เงินน้อยๆหรือยังไงผมผม ผมไม่ทราบผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็นำเสนอสินค้าให้มันตรงให้มันโดนใจกับลูกให้มันตรงโดนใจลูกค้านะครับแต่ว่าเนี่ยผมไม่สามารถเพิ่มสต็อกสินค้าได้แล้วเพราะว่า อืม พอเพิ่มสต็อกสินค้าแล้วเนี่ยมันจะแบบขึ้นว่า policy อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่ะแล้วเพื่อนบอกเอ้าเฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่านานๆออกทีนึงอ่ะแล้วเราจะกินอะไร ผมก็บอกว่าคือเพื่อนๆก็หาสินค้าที่มันได้กำไรที่แบบ น้อยๆก่อนแล้วก็แบบคืออ่ะอันนั้นให้มันออกทุกวันให้คือแบบให้มันมันมันประทังชีพไปอะไรไปแล้วก็ไอสินค้าที่มันได้กำไรเยอะๆครับ ให้มันออกทุกวันค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนมันเยอะ ในร้านค้าของเราแล้วสักวันหนึ่งมันก็ออกทุกวันเองนะครับผมอ่าสินค้าเยอะสินค้ากำไรเยอะวันนี้ออกหนึ่งตัวพรุ่งนี้ออกสองตัวพรุ่งนี้ออกหนึ่งตัวมันก็แบบ มันก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมาครับนะเนี่ยอ่ะ ถ้าผมเคยตัดราคาใครมีแบบคือลักษณะสินค้าที่ตัดราคาใครก็ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับใน LINE กลุ่มแล้วก็หรือว่าในในในใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับในใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอ่ะร้านของแฟนผมนะครับอ่ะให้ดูจะจะนะ ขายตามราคาตามท้องตลาดนะครับไม่ได้ตัดราคาใครนะก็มันก็ขายได้อะครับมันก็ขายได้นะทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่ นะ อ่ะ เนี่ย คือทุกวันนี้อ่ะก็ยังขายได้อยู่ นะครับผมไม่เคยแบบคือจะมานั่งตัดราคาใคร นะครับผมแต่หมายความว่าคือเป็น ราคาล่าสุดที่ ที่ตามท้องตลาดที่ขายได้นะ นะครับผมอ่าประมาณนี้ คือแล้วเพื่อนๆก็บอกอ้าวแล้วเนี่ยคือแบบนานๆออกทีนึงแล้วจะกินอะไรคือผมก็อยากจะย้อนถามเพื่อนๆแล้วก่อนที่เพื่อนๆจะมาเจอ eBay อะครับ เพื่อนๆทำอะไรมา เพื่อนๆก็ทำอันนั้นต่อไป นะครับผมทำอันนั้นต่อไปควบคู่กันไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เอ่อการทำอะไรเพียงอย่างเดียวนะครับมีเงินเข้าทางเดียวมันค่อนข้างอันตรายทุกวันนี้ผมก็ทำ แอปส้มแอปฟ้า eBay นะครับผมก็ทำอยู่อยู่นี่สามแอปแล้วเดี๋ยวผมก็คิดว่ากำลังจะ ขยายไปทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า เอ่อ เอ่อเขาอีเอ่อแอปฟ้ากับแอปส้มเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะจะจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเพิ่มค่าธรรมเนียมเข้ามาขึ้นทุกวันทุกวันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเออ เดี๋ยวเราก็หนีไปทำเอ่อเว็บไซต์ของตัวเองแล้วก็แบบดึงลูกค้าเข้าลงเข้าไลน์อะไรประมาณนี้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับกำไรก็จะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับผมอ่ะเนาะเพื่อนๆอาจจะเออเอาเอาอย่างเงี้ยคือไปต่อยอดนะครับผมเหมือนเนี้ยเนี่ยเหมือนคนเนี้ย นะ ปึ๊บ เนี่ย อ่ะ นะครับ เนี่ย ดู เขาว่าขายได้ไหม เนี่ย อ่ะ อ่ะ กี่โซละนะครับผม เพียงแต่ว่าให้เสนอสินค้าให้มันโดนใจลูกค้าให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายก็แล้วกันนะครับผมเนาะ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ อืม ก็คิดว่าก็น่าจะบ่นมาพอสมควรแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขสนุกในการขายของนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็ถ้าใครอยากกดไลค์ก็กดไลค์ก็แล้วกัน ใครอยากกดแชร์ก็กดแชร์นะครับ เพื่อนๆตามสะดวกสบายเลยนะครับ ใครไม่อยากกดก็ไม่ต้องกดนะครับ ผมก็คือผมไม่อยากที่จะบังคับอะไรกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไร มันความสมัครใจของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะกดหรือไม่กดก็ฝากด้วย ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกมีความสุขในการขายของสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ